สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องของการใช้เครื่องคิดเลข เป็นเครื่องคิดเลขแบบวิทยาศาสตร์นะครับ เบื้องต้น โดยรุ่นที่เรานำมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ก็จะเป็นรุ่นของ Casio นะครับ รุ่น เอฟ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย เอ็ม เอส นะครับ กับอีกตัวหนึ่งที่เรานำมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ก็จะเป็น Casio นะครับ รุ่น เอฟ เอ็กซ์ เก้าหนึ่งหนึ่ง อี เอส นะครับ ทีนี้สำหรับวิธีการใช้งานนะครับ เนื่องจากเราใช้เป็นการใช้งานเบื้องต้น ดังนั้น การใช้งานของทั้งสองเครื่องนี้ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของความแตกต่างนะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ วิธีการเปิดเครื่องนะครับ ให้เรากดที่ปุ่ม on นะครับ กดที่ปุ่ม on จะทำให้เครื่องติดนะครับ วิธีการปิดเครื่องนะครับ ให้เราใช้ปุ่ม Shift Shift จะอยู่ตัวนี้นะครับ Shift สังเกตนะครับ เมื่อกดปุ่ม Shift แล้ว จะมีตัว S ตัวเล็กๆนะครับ ขึ้นมา นี่นะครับ ตัว S เล็กๆนะครับ จะขึ้นมาอยู่ที่มุมจอนะครับ แสดงว่าโหมด Shift เราใช้อยู่นะครับ จากนั้นกดไปที่ Off อ่า Off นะครับ หรือ เอ ซี ตรงนี้นะครับ นะเราก็จะกดไป ก็จะทำให้เครื่องปิดนะครับ สำหรับปุ่ม Shift นะครับ จะทำให้เราใช้ฟังก์ชันที่เป็นตัวสีเหลือง ด้านบนตัวเลขต่างๆนะครับ นี่นะครับ ปุ่ม Shift อ่ายกตัวอย่างนะครับ เช่นปุ่ม On จากนั้น เราจะใช้ปุ่ม Shift เสร็จแล้วมาที่ปิดเครื่องเห็นไหมครับ Off จะเป็นตัวหนังสือสีเหลืองนะครับ ดังนั้นเมื่อเรากดปุ่ม Shift มันจะเป็นการใช้ฟังก์ชันของตัวสีเหลือง ที่เป็นปุ่มอยู่ด้านบน พอกดมาก็จะเป็นปิดเครื่อง อ่านี่คือเรื่องของการเปิดปิดเครื่องนะครับ เบื้องต้น อ่าต่อมานะครับ เรื่องของการใช้งานตัวถัดมา ปุ่มถัดมาครับเขาเรียกว่าปุ่มเป็นปุ่มอัลฟานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเช่นเดียวกับปุ่ม Shift นะครับ จะเป็นการใช้งานของตัวหนังสือสีแดงที่อยู่ด้านบน ตัวหนังสือสีแดงที่อยู่ด้านบนนะครับ ก็จะถือเป็นการใช้งาน โดยในฟังก์ชันอื่นๆ หรือฟังก์ชันต่างๆ เราจะยังไม่ได้พูดถึงนะครับ เราจะใช้งานแค่เบื้องต้นกันก่อน ปุ่มถัดมานะครับ เป็นปุ่มของโหมด โหมด โดยในแต่ละเครื่องนะครับ โหมดที่กดมาก็จะต่างกันนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นปุ่มโหมดต่างๆนะครับ ซึ่งเรื่องของโหมด เดี๋ยวเราจะมาคุยกันอีกทีนะครับ กดไปเรื่อยก็จะกลับมาที่หน้าเดิมนะครับ ตัวต่อมานะครับ ตัวที่เราใช้กันบ่อยๆเลยนะครับ ตัวแรกเลยครับ ก็คือ ฟังก์ชันในเรื่องของยกกำลังสอง ตัวนี้นะครับ ยกกำลังสอง ยกตัวอย่างการกดก็คือเราจะใช้ตัวคู่กับตัวเลข แถบด้านล่างนี่คือใช้เป็นตัวเลขตามเครื่องคิดเลขปกติได้เลยนะครับ มีเลขศูนย์ถึงเลขเก้า มีบวกลบคูณหารนะครับ เรียบร้อย มี เอ็น เอส คือการใช้คำตอบเดิมนะครับ ยกตัวอย่างเช่นปุ่มกำลังสอง เอาเลขง่ายๆก็คืออย่างเช่นเป็นสองยกกำลังสองนะครับ จากนั้นกดเท่ากับมา จะเป็นสี่นะครับ ซึ่ง ในเครื่องคิดเลขตัวนี้นะครับ จะเป็นโหมด fix อยู่นะครับ วิธีการปรับเครื่องคิดเลขให้เป็น reset เนื่องจากว่าเราใช้เครื่องคิดเลขมา ถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องคิดเลขที่เราซื้อขึ้นมาเอง เราก็สามารถใช้งานได้ตามปกติ แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องคิดเลขที่ใช้รวมกับ ผู้อื่น เราก็ต้องทำการ reset ก่อนสักหนึ่งทีนะครับ เพื่อล้างค่าต่างๆที่ตั้งมา วิธีการนะครับ ให้เรากด Shift นะครับ แล้วก็ตามด้วยปุ่มโหมด มันจะเข้าในเรื่องของปุ่มปุ่ม Setup นะครับ มันจะเข้าในเรื่องของการเคลียร์ ให้เราเคลียร์ ถ้าเราต้องการเคลียร์เป็น Memory อ่ะก็กดหนึ่ง เป็นโหมดต่างๆก็กดสอง หรือเคลียร์ทั้งหมดให้เรากดสาม จากนั้นกดเท่ากับครับ เครื่องคิดเลขก็จะเป็น reset เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราลองมาดูใหม่ ถ้าเป็นสองกำลังสอง ตัวเลขที่ได้นะครับ ก็จะเป็นเลขสี่ธรรมดา ตัวถัดมานะครับ ก็คือเป็นเครื่องหมายของรูปสามเหลี่ยม อ่า สามเหลี่ยมตัวนี้นะครับ เครื่องหมายสามเหลี่ยมตัวนี้คือเครื่องหมายยกกำลังเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าเราสามารถเป็นยกกำลังตัวอื่นๆที่ไม่ใช่สองได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องการจะยกกำลังสี่ ให้เราวิธีการกดก็คือกดสอง ตามด้วยตัวนี้แล้วก็กดที่เลขสี่นะครับ มันจะได้ออกมาเป็นสองยกกำลังสี่ ในลักษณะนี้นะครับ หาในตัวเดียวกัน ถ้ากด ถ้าเห็นทางด้านบนนะครับ ตรงสีเหลืองนะครับ เราสามารถกด Shift แล้วกดขึ้นมาได้นะครับ ตัวนี้ก็คือเครื่องหมาย square root หรือเครื่องหมายรากนะครับ หาโดยที่เราสามารถกำหนดได้ว่าเราจะใช้รากที่เท่าไหร่นะครับ หาสำหรับเครื่องหมายรากที่สองจะอยู่ทางด้านนี้นะครับ หารากที่สอง หาก็ใช้ได้ตามปกตินะครับ ถัดมานะครับจะเป็นเครื่องหมายของลอการิทึมนะครับ กับเครื่องหมายของลอน หาตรงนี้ก็ ยังไม่อธิบายลงรายละเอียดนะครับ ด้านบนเครื่องหมายล็อกก็จะเป็นเรื่องของสิบกำลัง x ก็คือสิบยกกำลังต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นง่ายๆเลยครับ ถ้าเป็นสิบยกกำลังสอง หาก็จะเป็นหนึ่งร้อยลักษณะนี้นะครับ จะใช้ในกรณีที่อย่างเช่นเวลาที่เราคำนวณ ด้านงานกลศาสตร์ใช้สองคูณ สิบยกกำลังสามมายกตัวอย่างด้านนี้เป็นต้นนะครับ ตัวถัดมาที่เราจะใช้นะครับ ในงานของเราก็จะเป็นเรื่องเครื่องหมายของ sin cos tan นะครับ หา sin cos tan หาสำหรับเครื่องหมาย sin cos tan นะครับ เอ่อเราก็จะกดด้วยเครื่องหมายตามด้วย ด้านหลัง sin cos tan จะเป็นในเรื่องของมุมนะครับ ให้เรากด ตัวเลขยกตัวอย่างเช่น sin สามสิบอ่า หรือว่ายกตัวอย่างเช่น cos หกสิบ เป็นต้นนะครับวิธีการใช้ ทีนี้ถ้าเรากด shift แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมาย sin มันจะเป็นเครื่องหมาย sin กำลังลบหนึ่งนะครับ หรือเรียกอีกอย่างว่า arc sin ตัวนี้มันก็จะเป็นส่วนกลับของ sin นะครับ เราจะใช้ในกรณีที่สมมุติว่าเราต้องการหาค่ามุม เราต้องการย้ายข้างของ sin ไปที่อีกฝั่งหนึ่ง มันก็จะกลายเป็น arc sin นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ arc sin เราก็จะตามด้วยมุมต่างๆนะครับ อ่าโอเคอ๋อทีนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับตะกี้นี้ ผมกดมา ถ้าเป็น arc sin อ่าผมสมมุติว่า เป็นตัวนี้อ่าในกรณีที่มันขึ้นว่า math error นะครับ หาขึ้นว่า math error นะครับ นั่นก็หมายความว่าเอ่อ เครื่องคิดเลขตัวนี้ไม่สามารถคำนวณได้ในทางคณิตศาสตร์นะครับ หรือค่าที่เรากดนั้นไม่สามารถคำนวณได้ในทางคณิตศาสตร์นะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า syntax error นะครับ แสดงว่าเราต้องใส่เครื่องหมาย ตัวใดตัวหนึ่งผิดนะครับ อ่าอาจจะเป็นการกดเครื่องหมายผิด มีเครื่องหมายซ้ำ ต่างๆนะครับ ต่อมานะครับ ตัวที่เราใช้บ่อยเลยคือเรื่องของวงเล็บนะครับ อ่า การใช้วงเล็บค่อนข้างจะจำเป็นนะครับ เราก็ต้องใช้ให้ถูกนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ คือสมมุติว่าเราต้องการกด ห้า บวกด้วยวงเล็บ เก้า คูณ สี่ อ่า นี่ครับ มันจะออกมาได้เป็น สี่สิบเอ็ด แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ ใส่นะครับ อ่า นี่นะครับ ทีนี้นะครับ เอ่อ เครื่องหมายวงเล็บเราใช้ตรงไหนบ้าง อ่า ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องการจะกด ค่านะครับ square root ห้า ยกกำลังสอง ลบ สอง ยกกำลังสองนะครับ อ่า สมมติว่าเราต้องการจะทราบค่าของ เลขตัวนี้นะครับ อ่า ให้เรามาลองกดดูนะครับ อ่า เรา เราต้องใส่ square root จากนั้นเราต้องใส่ตามด้วยวงเล็บนะครับ วงเล็บ ห้า ยกกำลังสอง ลบด้วย สอง ยกกำลังสอง อ่า ค่าถึงจะได้ออกมานะครับ ถ้าเราไม่ได้ใส่เครื่องหมายวงเล็บ ค่าที่ออกมา จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ความหมายของค่าตัวนี้ก็คือจะเป็นแค่ square root ห้า ยกกำลังสองตัวเดียว ลบด้วย สอง ยกกำลังสองก็คือ สี่ ดังนั้น ห้า ลบ สี่ จะเท่ากับ หนึ่ง ซึ่งค่าจะได้ไม่เท่ากับตัวที่เราใส่ในวงเล็บเมื่อสักครู่นี้นะครับ เห็นไหมครับ ค่า ค่าจะได้ต่างกันนะครับ ซึ่งตัวที่เวลาเรากดแล้วเราต้องใช้วงเล็บบ่อยๆก็คือในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ก็จะมีเรื่องของการใช้ค่า เอ็น เอส หรือก็คือนำคำตอบเดิมมาใช้นะครับ อ่า นี่ก็คือเรื่องของการใช้เครื่องคิดเลขคร่าวๆนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะใช้ประมาณนี้ ทีนี้ถ้าเป็นอีกรุ่นหนึ่ง ลักษณะการใช้ทุกอย่างจะเหมือนกันหมดเลยนะครับ อ่า เพียงแต่ว่าต่างกันก็คือฟังก์ชันของรุ่นนี้จะเป็นฟังก์ชันแบบสองบรรทัดนะครับ ซึ่งเราสามารถกดเศษส่วน นะเราสามารถใช้ตัวเศษส่วนได้นะครับ อ่า สมมติเราต้องการกดเศษหนึ่งส่วนสองออกมาเราต้องการทราบค่าให้เรากดที่ปุ่ม เอส ดี นะครับ เป็นการแปลงเศษส่วนต่างๆนะครับ หาหรือว่าเมื่อเรากดออกมาแล้วค่าที่ได้ออกมาค่าเป็นเศษส่วน ให้เราแปลงได้ที่ปุ่ม เอส ดี ทั้งหมดนะครับ ทีนี้เรื่องของโหมดของปุ่มนี้ก็จะมีโหมดที่มากกว่านะครับ มีการใช้โหมดที่มากกว่า มีการใช้ค่า setup ที่มากกว่านะครับ ส่วนอื่นๆเราจะใช้คล้ายกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มของเศษส่วน ตัวนี้เป็นปุ่มของเครื่องหมายยกกำลัง เราก็สามารถใส่ได้ว่าเป็นสมมติเป็นสองยกกำลังสี่อ่ะ ก็สามารถได้ค่าออกมานะครับ อื่นๆก็เหมือนกันนะครับ ใส่คอสแทน วงเล็บเท่ากับ อ่ะ ส่วนของการใช้ก็ขึ้นอยู่กับความถนัดนะครับ ว่าใครถนัดใช้ลักษณะไหน แต่ก็สามารถใช้ได้ทั้งสองตัวนะครับ เอาทีนี้อีกตัวหนึ่งอ่า อีกตัวหนึ่งที่เราจะพูดถึงแล้วก็เผื่อใช้ในอนาคตที่เราจะเรียนต่อด้วยคือปุ่มนี้นะครับ หาเป็นปุ่มของเครื่องหมายมุมนะครับ หาเป็นปุ่มของเครื่องหมายมุม หาองศาลิปดาและฟิลิปดานะครับ หาผมยกตัวอย่างเช่น สามสิบ นะครับ ถ้าเราต้องการทำเป็นองศาให้เรากดที่เครื่องหมายนี้นะครับ มันจะออกเป็น สามสิบ ศูนย์ นี่คือลิปดาและศูนย์ข้างหลังคือฟิลิปดานะครับ เป็นหน่วยย่อยของค่ามุมนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเราได้คำนวณออกมาแล้ว เราได้ค่ามุมอยู่ที่ หกสิบสี่จุดหกสี่ห้า ถ้าเราอยากรู้ว่าค่ามุมนี้มีค่าเป็นองศา มีค่าเป็นกี่องศาให้เรากดที่เครื่องหมายมุม มันจะออกมาเป็นองศาก็คือ หกสิบสี่ องศา สามสิบแปด ลิปดา และ สี่สิบสอง ฟิลิปดานะครับ อ่า อันนี้คือกดในเรื่องของค่ามุมต่างๆ อ่าสำหรับ คนที่มีเครื่องคิดเลขนะครับ ให้เราลองไปกดใช้ดูกดเล่นดูเยอะๆนะครับ หาถ้าไม่รู้ว่าจะใช้ฟังก์ชันอะไรยังไงอ่า บางเครื่องนะครับจะมีฟังก์ชันอยู่ด้านหลังนะครับอ่า เราก็สามารถเซตค่าโหมดได้ ต่างๆนี่นะครับ นะครับ ก็จะมีบอกว่าวิธีการใช้วิธีการปรับโหมดเป็นยังไงบ้าง วิธีการแปลงหน่วย สามารถแปลงหน่วยได้นะครับ จากนิ้วเป็นเซน จากเซน กลับมาเป็นนิ้ว จากเมตรเป็นฟุตทั้งหลายได้นะครับ สามารถกด ใช้ค่าได้นะครับ อยากให้นักศึกษาทุกคนนะครับ ลองไปใช้งานดูนะครับว่า เครื่องคิดเลขจะเป็นยังไงนะครับ ในเครื่องคิดเลขแต่ละแบบนะครับ หน้าตาแล้วก็ส่วนของ โหมดต่างๆอาจจะอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าหลักการใช้งานคร่าวๆนะครับ พูดถึงคร่าวๆ ที่ใช้งานเบื้องต้นนะครับ ก็จะใช้งานได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าการใช้การปรับโหมดต่างๆ ก็ ขึ้นอยู่กับแต่ละรุ่น นะครับ อ่ะวันนี้ก็ ให้ดูเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เดี๋ยว เรามาเจอกันที่โหมดเครื่องคิดเลขที่เป็นตัวอื่นๆ อ่า ที่เป็นโหมดอื่นๆที่มันลึกมากขึ้นนะครับ หาที่เราใช้งาน วันนี้ก็สวัสดีครับ ขอจบเพียงเท่านี้